นิทานเรื่องกระต่ายน้อยลิลลี่และสวนผลไม้แห่งมิตรภาพ ลิลลี่ กระต่ายน้อยผู้เอื้ออาทรใช้ชีวิตประจำวันของเธอในการดูแลสวนผลไม้ขนาดเล็กที่เธอมีความภูมิใจและรักมาก สวนของเธอประกอบไปด้วยแอปเปิล แครอท และสตรอเบอรี่ที่เติบโตอย่างสมบูรณ์และอุดมสมบูรณ์ ลิลลี่ไม่เคยหวงหาผลผลิตจากสวนของเธอและมักจะแบ่งปันให้กับเพื่อนๆในหมู่บ้านอย่างเต็มใจ วันหนึ่ง ขณะที่ลิลลี่กำลังเก็บผลไม้ในสวนกระต่ายตัวอื่น ชื่อบ๊อบบี้เข้ามาหาเธอด้วยความสิ้นหวัง เขาเล่าว่าพายุที่ผ่านมาได้ทำลายสวนและพื้นที่เพาะปลูกของเขาจนหมดสิ้น ทำให้เขาและครอบครัวขาดแคลนอาหาร ลิลลี่รู้สึกเห็นใจบ๊อบบี้อย่างลึกซึ้ง ด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความเมตตาเธอไม่เพียงแต่แบ่งปันผลไม้จากสวนของเธอให้กับบ๊อบบี้และครอบครัวเท่านั้น แต่เธอยังเชิญชวนพวกเขามาร่วมปลูกผักและผลไม้ในส่วนที่เหลือของสวนของเธอด้วย ข่าวความใจดีของลิลลี่รวมทั้งความพยายามของเธอในการช่วยเหลือเพื่อนบ้านแพร่กระจายไปทั่วหมู่บ้านอย่างรวดเร็ว สัตว์ต่างๆในหมู่บ้านเริ่มมารวมตัวกันช่วยเหลือกันและกัน และทำงานร่วมกันในสวนของลิลลี่ ไม่นานสวนของลิลลี่ก็กลายเป็นสวนสาธารณะขนาดใหญ่ที่ทุกตัวในหมู่บ้านมีส่วนร่วมในการดูแลและเก็บเกี่ยวผลผลิต สัตว์ทุกตัวในหมู่บ้านได้เรียนรู้ว่าด้วยการร่วมมือกันและแบ่งปันทรัพยากรที่พวกเขามี พวกเขาสามารถสร้างชุมชนที่เข้มแข็งและอุดมสมบูรณ์ได้ ลิลลี่เห็นความเปลี่ยนแปลงนี้และรู้สึกภูมิใจอย่างยิ่งในหัวใจของเธอที่ได้เริ่มต้นการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่นี้ ช่วงเวลาผ่านไปหมู่บ้านไม่เพียงแต่รอดพ้นจากความขาดแคลนอาหารได้ แต่ยังกลายเป็นสัญลักษณ์ของการร่วมมือและความเอื้ออาทร ชาวบ้านเริ่มต่อยอดโครงการในหมู่บ้านอื่นๆ เพื่อส่งเสริมการแบ่งปันและการอยู่ร่วมกันอย่างสันติ ข้อคิดจากนิทานเรื่องนี้ นิทานเรื่องนี้สอนให้เราเห็นคุณค่าของการแบ่งปันและการช่วยเหลือผู้อื่น ไม่เพียงแต่เป็นการแก้ไขปัญหาขัดสนเฉพาะหน้า แต่ยังเป็นการสร้างชุมชนที่แข็งแกร่ง การแบ่งปันสามารถนำไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนและช่วยให้ทุกคนมีชีวิตที่ดีขึ้นได้